เดี๋ยว สงสัยเราต้องเอาดิน เอาดินใส่บัวให้เต็มอย่างยายนี่แหละยายจอน
ใช่
บัว
ไอ้ไม้กระถางต้องนั่นปุ๋ยเรื่อยๆ
บัว บัวที่วางอยู่หน้าศาลไม่รู้อะไรอั้นมันไม่ออกดอก
สวัสดีครับ เช้าเช้านี้อากาศสดชื่นแจ่มใสจังเลยนะครับ ฝนคงตก ทั่วถึงกันทุกพื้นที่นะครับ
สั่งดอกไม้พวงกา
ต้นไม้ใบไม้ก็สวยงามมากๆเลยครับ เจอน้ำฝน แล้วก็เจออากาศ รดน้ำก๊อก รดน้ำประปาน้ำบาดาลสิบครั้ง ก็ไม่เท่ากับเจอน้ำฝนแล้วก็อากาศที่สดชื่นครั้งเดียวนะครับ ดูดอกไม้สวยงามมากเลยครับ จะพามาดู การจัดสวนของคุณยายครับ เป็นสวนเล็กๆ แต่ก็จัดวาง ต้นไม้ใบไม้ประดับ ได้อย่างสวยงามมากๆเลยครับ
ก็จะเดินไปไอ้นี่เองนะ
ดูดอกบัวของแกนะครับ ผม
เดินไปติดอ่ะ
แกใส่กระถางเล็กๆ แต่ดอกบัวสมบูรณ์มากๆเลย เห็นแล้วชอบเลยครับ ดอกเดียวสวย หลายวันแล้วครับไม่ได้เจอ ถ้าอีกวันหนึ่งถ่ายสงสัยจะร่วงเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นมุมที่แกเพาะปลูกนะครับ จะมีทั้งไม้ประดับแล้วก็ พืชผักสวนครัวนะครับ นี่ก็กระถางใหม่ครับ แกแยกออกมา อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ครับ แต่ก็สวยนะครับ เป็นใบใบเป็นสี เห็นแล้วชอบครับ แกชอบปลูกต้นไม้ครับ เห็นต้นอะไรแกก็เอามาปลูก สวย นี่ก็เป็น มุมในความกว้างประมาณ เมตรครึ่งถึงสองเมตรนะครับ ที่แกปลูกตรงเนี้ย เอาตอไม้มาวาง เอาเครือไม้ เอาไม้ประดับมาวางก็เป็นสวนหย่อมอย่างสวยงามเลย เห็นแล้วชื่นชอบมากๆครับ ปกติก็มีแค่ตอไม้แล้วเอาไม้มาวางเฉยๆก็สวยนะครับเนี่ย ถ้ามีน้ำตกเล็กๆก็คงจะสวยกว่านี้ครับ นี่ก็เป็นไม้จิ๋วแกเพาะเอาไว้ ยังเลี้ยงเอาไว้อยู่ครับ ยังไม่โตเท่าไหร่ มะนาวแก ดกมากเลยครับ มะละกอก็ลอยตัดต้นเอาไว้ แต่ก็ยังได้กินลูกนะครับ กินไม่ทันแล้วครับแค่นี้ <laughs> ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ